เฮนรี่อยากพาโบไปฉีดสเต็มเซลล์ค่ะ หลักๆ จะต้องวางยาสลบนะคะ แล้วก็ฉีดเข้าบริเวณข้อต่อ plan ไว้ว่าจะทำ week หน้าแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเพิ่งมาบอกเพราะว่าคิดเยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แค่กังวลว่าเราอะหาทำหรือเปล่า ปล่อยให้โบใช้ชีวิตของนางไปดีไหม แต่ว่าคือทุกคนเข้าใจความรู้สึกเราใช่ไหมว่าคนเป็นแม่ คือต่อให้ภายนอกเนี่ยโบอยู่ใน condition ที่มันดูโอเค ไม่ได้ดูเจ็บมาก ไม่ได้เดินกะเผลก นางก็ happy ของนาง แต่ว่าภายในอะคือข้อต่อมันเสื่อม
แล้วก็แน่นอนว่ามันก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆ
เพราะว่ามันเป็นโรคที่มากับยีนหูพับของน้อง ซึ่งสเต็มเซลล์อ่ะมันไม่ได้เป็นการรักษาให้หายนะคะ พูดให้เคลียร์ตรงนี้ก่อน แต่เพียงแค่ว่ามันเป็นการเข้าไปช่วยฟื้นฟูให้อาการเจ็บปวดของโบเนี่ยมันดีขึ้น ช่วงแรกเนี่ยข้อกังวลคือทำแล้วจะทรมานไหม จะแพ้ไหม ควรใช้สเต็มเซลล์ของตัวเองหรือว่าของคนอื่นดี ควรทำตอนไหน ซึ่งหลังจากที่หาข้อมูลมานานมากเนี่ย มีสัมมนาที่ไหนก็ไปฟัง พอยิ่งได้ฟังเคสที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ กับหมอที่เขามีประสบการณ์ด้านนี้จริงๆเนี่ยค่ะ คือมันไม่ต้องรอให้ถึงจุดที่โบเขาเนี่ยเป็นหนักมากๆ แล้วค่อยมาพึ่งสเต็มเซลล์ แต่ว่ามันสามารถทำได้เลยเพื่อ plan คุณภาพชีวิตของโบให้ดีขึ้นในระยะยาว คือความเป็นแม่ขอแค่มันดีขึ้นสักนิดนึงอ่ะมันก็คุ้มแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเฮนจะมาทำคลิปเล่าเกี่ยวกับตัวสเต็มเซลล์ที่โบจะฉีดอีกทีหนึ่งว่าฉีดยังไงตำแหน่งไหนบ้างค่ะ